ขึนมาเป็นเก้ายวแผ่นดินพวกข้องนคอนเสียงท่องลกอบ,บังคื่นเพื่อแทนพระญา,ยยายโทษทิศลาดทุกเป็นพอยิ่งได้ถายพระนามวะพระอุทัยพุทธอนบวชเสียเสฐาทิศลาดผู้นาคณาหุตซึ่งเป็นเก้ายวพวกข้อทั้งสองนคอนคือน,นคอนเสียงท่องล้อขบ,บังและนคอนเสี่ยงใหม่ในสมัยพกพวกข้องในเวลานั้นพระองค์ก็มีความสมมารเก่งกาทั้ง้านศิลป,ปะและวิทยา สมารถป่าขาศซกสักตรูทั้งภายในและภนอกอย่างฟิลาอันหารนอกนันทานี่เลยสางซ้าพัฒนาบ้านเมืองสร้างวัดว่าอารามในมเมืองเล่ากลุงเฮื่องเรื่องเหลื่อมและแหงเส้นเล่าในสร้างฒน์ฐานลวงเยี่ยงจันสบายดีสบายดีครับกาทัไทรสบายดีเอฟซีทุกทุกทานเน้อครับทีนี้ตอนรับขอสู่ทางสองยูทูบบาร์เอิร์กล่าวใจนะครับพี่น้องเอาละ,ะครับพี่น้องมอนีบาเอิกกเร์กมี่เดืองเล่าดีๆนะครับนําำเสนอเ,นอเนาะ เกี่ยวกับประวัตินะพี่น้องประวัติความเป็นมาเนาะของเจ้สา,ยาสยยาเสีาธิราเนาะพี่น้องมาเอื้อเราไปเห็นเนาะพี่น้องแบบพ่อต,ตาคนนี้นะครับพี่น้องเพ่อนในเราประวัติความเป็นมาเนาะอย่างละเอียดน,นะครับพี่น้องละครับพี่น ues, ้องก่อนเขามามาเอิก้กับฝากกดไล์ก็แร่กดติดตาไม่เล้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกําลังใจให้ทางสองยูทูบ่าเอืกนะครับพี่น้องและนี่กําลังใจทํานคิปต,ต,ต่อไปนะครับพี่น้องละครับพี่น้องก่อนจะกล่าวถึง เออก็ขออนุญาตเด้อเขาขอบคุณนะครับพี่น้องทางคอตาคนนี้เนาะเป็นในเรามาาอย่างละเอียดนะครับพี่นอ้องน,นะครับพี่น้องว่าเดืองเราจะเป็นจะไรเนาะพร้อมแล้วเขาไปหาไปส้มคลิปน้งกันก่อนแล้วถึงมาสรุปน้ำดังนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจะไรเนะาะพร้อมแล้วไปเบิ่งคลิปเป็นเลยครับละเอียดแม่ลแล่วะอาก่อนจะเราตนเองซื้อบุญทนชิสโนนใส่เกิดอยู่บ้านวันถาะเมือ่อใส่เศษท้าแข็งอจักรื้เอายุเ็ดสิบปีจะเราประวัติหอคล้องเจ้าเสียใญ่เศษท้าที่ไ เจ้าสัญญาเสรฐิฐธาติราชซึ่งเป็นบนรรพบุตรองค์หนึ่งของเราที่มีความสมารถเก่งกาทั้งด้านศิลปะและวิทยาการมีหนังสือเวลานผูกหนึ่งได้คนพบเพ็นได้ว,ว่าเจ้าสัญญาเสรฐิฐธาติราชมีนามเดิมว่าเจ้าเซตวังโซเจ้าเซตวังโซแล้วเกิดพีมาเมียพี่ข้อศอหนึ่งพันหาหอยสามสิบสี่ซื้อพอรับพญาพโพธสิสลาดซึ่งเป็นเจ้าแผ่นดินเล้าอยู่ที่นครเชียงทองนครบางซื่อแม่รับพระนางยอดคำ นางยอดทำซึ่งเป็นบุตรของเจ้าแผนท,ที่เชียงใหม่เวลาเยาวไหวเจ้เเาเสดตะวังโซเล่ามักศึกษ,ษาความหูเที่ยนสมันอยู่ที่วัดปาสีนครเชียงทองรถขบากอายุได้สิบสี่ปีพญาโธจิฉลาดผู้เป็นพ่อดีพาไทยไปอันมานาได้เห็นพ,พระสังฆราชเจ้า้อมพญาเส้นหลวงในมัคอเอาเจ้เาเสดตะวังโซลงไปเป็นเจ้าแผ่นดินไปปกครองนครเชียงใหม่ในปีข้อศอกหนึ่งพันห้าอยสี่แปด มาทั้งปีข้อศ .5 อ 1, ห,าห,าหาึ่พยาถือพญาโพธิราลาทุกเป็นพอสู่สวรรค์หนึ่รลาซาขมหาดลาชสมุติจะทั้งหลายจึงได้แต่งตั้งพญานยศลือเกียมลงไปเสือเสิร์นเอาจะดเศษตะวังโซอยู่ที่นครเชียงใหม่ข้นมานาครเชียงท่องล็อกเขาบางคึนืนเพื่อมาถวายพระเพิ่งและบวชนําพญาโพธิสาลาทุกเป็นพอในการบวชสําเร็จเ็ษสิน้นไปที่แล้วลาซาคมหาดลาชสมุตติจะทั้งหลาย ยึงได้ทำอุปเสศเจ้าเศษตวังโซขึ้นมาเป็นเจ้าแผ่นดินปกครองนครเชียงทองล้กบางขึ้นเพื่อแทนพระญ,ญาโคษที่สลดัดผู้เป็นพอ่อยิ่งได้ถอยพระนามวะพระอุทัยพุทธทอนบวรเสียาเศรษฐ้าทิลาดผู้าค็หานหุตซึ่งเป็นเจ้าปกครองทั้งสองน,นครคือนครเชียงทองล้กบางและนครเชียงใหม่ในสมัยพวกปกครองในเวลานั้นพระองค์ก็มีความสมรรถเก่งกลาทั้งด้านศิลปะและวิทยา สมาร์ปราบขาเซิกสักสกสกสกตวูทั้งภายในและภนอกอย่างฟิลอัออนหารนอกนั้นทานี่เลยสางสาพัฒนาบ้านเมืองสางวัดว่าอารามในมองเล่ากุงเฮืองเรื่องเหลื่อมและแหงเสน้นเล่าในสางพัดฐานลวงเวียงจันในปี่ข้อสอนค้นหาหอยพกติพุกเหล่าสางผัดฐานล้วงเวียงจันว,วน่วมประถาดเกา่าทีพระโสกราดสางไว้ในปางก่อนสางสมัยข้อสอนสมาเกศในเมื่อพ้งในสางสำเร็จแล้วพ้งใดใส่ซื้อว่าผระถาดเจดีโซกเม่นี้ ในเมื่อพระองค์ได้สั่งประทานหลวงลแล้วแล้วพระองค์ยังสั่งวัดที่สำคัญนีคือวัดป่าลือศรสีสังหอนวัดประกันทองถี่น้องย่างคำสร้างอุโมงค์ร่มถัดพระอรหันติป่ามหาพุทธองค์มิถัดทุนทะวันนี้สา้างเกดีกวาอมถัดพระเนาอยู่คู่เข้าหลวงสร้างวัดพ้นน้องก,กกอยู่ที่น้องไข่สา้างเกดีกวาอมถัดศรีโคตบูญอยู่เมืองในนครเมืองทาแขกทานยังทุ่งในสา้างกระลุณนหน้าปริสังขรซสอมแป้งตาขนม่ม ทานยี่ในสางไถในหัางทานนี่ในสางประธานสชีซองหักโยเพื่อด้ศาสตร์จัวัเลยทานมีประวารัทธาเดี๋ยรอพระพุทธลูกที่สําคัญมีคือหนึ่งท่องตื้สองประสุขสามประเสริมสี่ประไซส่วนพระไซปัจจุบันนี่อยู่วัดบ้านโค้ใสมุนองท่ายส่วนประเสริมปริสถานอยู่ที่ปฐวนาามอยู่ในกรุงเทพส่วนประสุกย่อมอยู่ท่านาบ้านเวินซุกพระไท่สยามอัปยศกรุงเทพ มาถึงปีข้อสองหนึ่งพันหาหอยเก้าสิบสองคือพญ,ญานาครกับภาังฆราชก็พร้อมกันมีการขบฏต่อพญ,ญาศสยาเสศธาธิราชเจ้าเพราะว่าถ้าพญ,ญานาครอยากเป็นเจ้าแผ่นดินภายภาษาฆราชก็อยากเป็นพระมหาราชาคู่จาก,กสองคนนี้ยิ่งใส่เลเลี่ยมก้นอุบายวะพญ,ญาเมือ,ององค์ก้านแขกกระปื้นี่บุคขึ้นกระองคงอันนี้มังอ,องค์ก้านเนอะมีการทัดขวางกระองคงหลายหูหลายแบบ ขอพระอ,องค์จงเอาก้องถัพหลวงลงมติเมืององค์การอัตปือส่วนพญานาครเองจะขอคันอาสาเอากำลังสมทบออกนาตีะกงในเมื่อเจ้าใส่เศษทาเดือท้องสาบเนื้อในแก้คัามมังกโหลดวาแมนความจริงจริงลงเสือข้ามตัวัวหลอกล่วงของทรพพญานาครจริงได้เอาก้องถัพหลวงลงมาติเมืององค์การอัตปือพ่อมาหอดแดนเมืององค์การอัตปือ ทัพพญ,ญานาคี่ยทำกุญญบายคือแตกคือว่าทัพพญ,ญานาครเอาทหารของทัพพญ,ญานาคย่ำเจะาเสียทาบดานอานอกส่วนทัพพญ,ญานาคได้เอาป้องทับหลวงของเจ้า,สาเสาียเษฐาเขาได้วางกางวงสังกัดของทัพพญ,ญานาคที่แก้่าวไว้ก่อนนั้นได้โอกาสดีทัพพญ,ญานาคได้สั่งทหารเป็นตี้กับหนา,านเช่นใหา้าทหารเจ้าเสียรสถา ตื่นตกใจแตกกระจายลมถลายเป็นเป็นอันมากอยู่ในเป้าทับหลวงมีพญาสูนิ์ทศนิยมีพญานกกองนางมีพญานสมถมิตรได้ผ้าป้องทับหลวงของเก่าไส่เศรษฐากับขึ้นหนักโคลงวิจันทร์สวนถ้าพญานครในทำกุอุบายคือแทกคือว่าได้เอาเจ้าใสเศษทาขับหนักซิกมานมาถังนในในซิกมานเนอะอ่าอ,อ,อ่อันนี้เข้าเออรถถังในโอ้ตอนนี้ถังเนาะ <c oughs> พ่อกระเทปากหวยไสาเท้าบนเกาหวยใต้ควาแดนมาทพญนาครได้ยมสร้างของตนเขาส้มสร้างเจ้าเสียเศษท้ากินลูกหวยทพญนาครได้เขาขันเจ้าเสียเศษท้าใต้ก้าพ่อสาควาเล็กลายกว่าทานจะเป็นหรือเสียชีวิตย้อนส่วนซากศพท้องเจ้าเสียเศษท้าทั้งไ่ทางกุกง่างใหญ่สองตนที่เข้มหวยแดนเมืององค์การจะกพื้นทพญนาครสั่งปิลับในนรกา ถ้าออกจากปากผู b b ้ใดว่าซากศพของเจ้าไสเศษท้าพังอยู่นี่ถ้าออกจากปากผู้ใดว่าพญานครข้าจะไสเศษท้าพญานครจะตัดข้อทิมพญานครได้กลับขึ้นเมื่อไดใน่าทขาวอาคุศลว่าเจ้าไสเศษท้าหนี่ไฮสักชุนีิสุลายหุ่นหรือเ่เอาลูกล้านผู้ใดหีือที่อื่นดันจะรู้ว่าอาสากชุว่าดเขาบอกความถันฉันได้หรือความชิดอ่ะเจ้าไสเศษท้าใต้มื่แคที่ยคำเรื่องอาย นา้ได้เสี่ยงเนาะเล่าใต้ที่ข้อสอนขันหาหอยคิดสองรวมอนอิจของเล่าได้เจ็ดสามสิบแปดคือแต่เล่าหมีเมียสามคนนิ้วลดสองโอรสผู้ที่หนึ่งซื้อว่าท่าพระไส้ท่าพระไส้ประสูตจากนั่งสามสีนั่งสามสีถึงเป็นบุตรพ่อพงญองามงคลตายจากคืโอรสผู้ที่สองซื้อว่าเท่าวนอเมื่อท่านอเมื่อประศูตจากนั่งเจพธิดานั่งเจ็ดทิดาถึงเป็นบุรตรพ่อพญามือที่เธอใส่ โอรสผู้ที่สามก็สูดอย่างนั่งเทกสตีอยู่กุ้งซีอยู่พญ่าไถ่สยามพนมเบลกาวถึงอาเป็นอารูุกรรมหาจักรพรรดิเจ้าแป่นดินนี่ที่พญยานรูกพนมเบลกาวในขีข้อสอนรันหาหอยเจนในเมื่อเกี่วไส่เสียทาสุรกนแล้วพญ่าสูลิศลใสโดยชมการแท่กจะไส่เสียท้าอยู่พนจันทร์แต่ทีพ่อสอนรัานหอเจมาถึงปีข้อสนรัานหเจสพญาสูลิศลรไส่บรรดาเดสอีถึอเมืองหงสวดีพม่า ด้มาตีนครหลวงเวียงแก่นเป็นทางที่สาม้มาจาับอัฐยาซูลิชารใส่เมื่อประเทศามไาในมาจับอัฐาวนอเมืองลูกกํนานิเทศธิดาเมื่อประเทมาส่วนข้าวพระใส่ลูกกํานางสามสีในลบนีมาลีอยู่เมืององค์การอัตพืชยิงในผู้เหตุการละเอียดนำในหอยท้ายควายว่าาวเจ้าใส่เสียท้าใต้เง,พงาพระนคขางถางใต้หู้ะไร มาจงขีข้อศอกหนึ่งพันหาหอยจเจ็สิบเก้าถ้าวประใสลูกไส้กินในาขาน,นอนนอนกัน้อยบอนบข้าวกาบไปนี่ถ้าวประใสที่เอาบาวพาเลสอนไปขุดขนอกักรูของพออยู่ขางก้งอแงง่ายงงสองตนเม,มื่อวนน้นานนอนข้าวะไไ้้เครียดแคน,นแทนพอ่อกินใปุวกะระดมเอาทาหารอยู่ในเมืององค์การอาจะปือใน3า0 0นคนถ้าวกิน้ประกาศป่าข้าวไป <ๆ S 1> ว่าเจ้าใสเศษท้านีนยังไม่ชีีิตอยู่จะต่อสู้กับพญ,ญาคนครคือ เห็นาข่าวตัวนี้ปะทงหูแถบพญานาคเห็นข่นา,ขาวตัวนี้ปะทงหูจถกแผ่แนดินวอลซู่างก,กวาดถ้าพระไส่เดาทหารจำนวนสามพันคนขึ้นปฏิม่วงหมันเมืองหมันนี่ดีมเนสลับันดีบระคำทองดีม่วงเหนือดีม่วงไต้แถบพญานครได้ทาทิมส่งความแข็งแกร่งของพ้ะไส่ถูกสายบุกของมืองเวียงผูกปอดปล่อยนครหลวงเวียงแก่นจุสเดชเจ้ากาวเทิงเจ้าแผ่นดินวอลงซูย่านกวดาดแถบพ้าไส่ลายอยู่ในาขาขาพ้าคามหิดซีพรหมบริวารส่วนได้ส่วนหนึ่งทีเฮือเฮือลมจมหนำแต่เมื่อ จะกาวทั้งถระไส่ในเขานั่งเมือง,องขอนหลวงเวียงจันท์ในปีข้อศรุขันหาหอยจิสเก่าชาะไส้จีไดจะตั้งฐานตุม่มซึ่งแม่ส้นพอญ่า,าเหิรนทำรน้ก,การตั้งถภาใส,สา่ส่วนข่าวส่วนถภาไสไดในอาเมร์ซื่อว่านั่งสามสีลงเมืองโอ,อกาสตะปือเพื่อจะมาสางถาดอย่างง่ายใส้กระดูกข,ของพอด้วยความตัง้งใจในเมื่อทาวปะไส้ลุกใส่มาหอนเมืองโอกาสตะปื้อแล้วมาสางถาดง่ายสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ทอดมือห่างหาคาเกียมจดกกระดูกของพอจะได้บื้อถาดเธอกลุ้มถัพญานาคทเอาถับไปใส่กระ,ระาถาตะกล้มอยู่ห่างนาั่นหรอเออโต้ถพญานาคแต่เหล่ยังกลุ้มมาแก่แค้นกันอีกในนั้นม่เนี่ยครูฮูยันตังบ่าอยู่บนหลวงเนี่นยครูเนี่ยครูคำทองเนี่ยครูยอดแก้วอยู่บนหลวงนายหอยขายควายพร้อมอุปโภคอุปโภคกาออกต้นยานโย,นยนม,ม้งหมเด็ดพร้อมผ่ากันเอากระดูกของถัพระใส่ลูกใส มาบรรจุไว้ถาดใหญ่จะสร้างบ้านบุกขาอื่นว่าถาดใส่แต่กระดูกองพอแล้วปริสถานอยู่ถาดหน่อยคือเก่าในการเล่ามาแต่ก๊กขอดไปเราจะย่าสุทีสนองสสุลูกส้านขอดนอร้าลนจะมีอ็นยมันทันยืนเนื้อต้เินไดองใส่ยามีมุดคุณจะสียาเสทธาี่หลาดจะปกปักหาสาบุกแยของร้านรัฐปัชนาได้ความได้ความมาปัชนาคนหลงของร้านราดปัชนาท่องไดท่องเน้อปัชนาเงินหนึ่งปัชนาทำได้ทำปัชนาได้ความมาปัชนหลง เอาละครับพี่น้องเป็นจะได้นี่ยครับหลังจากได้พังแล้วเนาะโอ้ว่เออเกอหุ่นซื้อแบบว่าความประวัติเป็นมากเลยคือความเป็นจริงแล้วพี่น้องมาเออได้ฟังคนต๋าคนนี้เพื่นได้บอเรามาแล้วครับพี่น้องเจอเพื่อนในกล่าวไปว่าไม่ยาเนาะพี่น้องได้ได้อนาปทะกันกับเจ้าสีญงาเสียทาแล้วพี่น้องจึงเฮ็ดให้ดูของเจ้าสีญงาเสียทานะพี่น้องข่าวผ่าใส่หัวหนยอมนะพี่น้องเนาะจึงในเกิดการต่อสู้กันอีกแล้วพี่น้อง พี่ว่าดูใายของเราหัืนโมยอมเนาะพี่น้องนะครับพี่น้องเดือดราเนี่เป็นจะได้เนี่ยครับบากเอิกรับผมีความหมูบันไดนะครับพี่น้องเจียวคับวิดีโอนี้เนาะถ้ายเอฟซีทานได้หมูครับคอมเมนต์มาบอกในเด้อครับพี่น้องกใส่เนี่ยเอิกเอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองยูทูบบอกเอิกนะครับพี่น้องเอานะครับพี่น้องสำหรับวันนี้บอกเออไก่ชิมีประมาณนี้เด้อครับพี่น้องไก่จะรืมฝากกดไลค์เนะครับพี่น้อง เอาล้ครับพี่น้องสำหรับวันนี้เราเออกับครอโตัวลาไปก่อนเนอะสบายดีบ๊ายบาย